อ่าหลังจากที่เราเทสเครื่องเรียบร้อยนะฮะ อ่าเพียงกรอง อ่าแก๊ส แอล พี จี แล้วก็กรองหม้อกรองอากาศนะฮะ เดี๋ยวนะครับเราจะเติมน้ำมันเบรกนะฮะ ของเชลนะฮะ D D สามนะฮะ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะฮะ เพราะว่าดูแล้วนะครับ ปริมาณนะฮะก็ ต่ำมากนะครับ ก่อนที่เราจะใส่นะฮะก็ให้เราเครื่องนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้เครื่อง กำลังนั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูคุณสมบัตินะฮะของเจล น้ำมันเบรกตัวนี้นะครับ คือรองรับน้ำมันเบรกและคลัตช์นะฮะ ข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ ครับ ทำกรรมโดยเนี่ย ฝ่ายอย่างนี้นะครับ แกะมาแล้วนะครับ เติมให้ระดับแม็กนะฮะ ค่อยเติมนะครับ โอเค ท้องฟ้าปิดนะครับ แค่นี้เองนะฮะ เราก็ทดสอบดูว่า อยู่ระดับแม็กหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ บางนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะฮะก็ใกล้กับ ที่กำหนดแล้วนะครับ ถ้านั้น จำนวนจำนวนวันก็ประมาณ สามสิบกว่าวันนะฮะไม่ใช่ครับสามเดือนกว่าแล้วนะครับ อันนี้ กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ไส้กรองนะครับ นี่เพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะครับ โอเคนะขั้นตอนในการเปลี่ยนยังไงผมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ โอเคนะครับ